อยู่ในเล้า
แล้วเอาขวดเข้าเราเอาขวดเข้าหน้าหักขึ้นขึ้นขัง ข้างข้างปากหนูไก่กาอาจารย์ได้ตีเพราะจริงดีเราเราจางไม่หนีเราเจอตาจีเราเจอคู่กันเราจริงโตบ้าเราลมจวมไปเราจับกันหันเราจะได้เรา กันเจอหน้าขาเราจะเจอหน้าขาวจะเจอหน้าขาวจะเจอหน้าขาว
ทำเท่าเดินย่อง
น้อง
นอเน
นอนเนไม่มองก็เดี๋ยวช่องมีมนชาวเต่าร่างยุ่งชาวยุ่งแม่คุณจะหารอวบ
น ทอทงคนนิยม
ยืมของบัวไปทำไมครับผมจับปลาตากลมกระวุ้งกำดังอาปาดุนใจปานดังดังอาเจือที่นองอาเจือที่นอง
ฟาฟอฟันสะอาด
กัง
ผอสำเภา
ทางใบ มามาคือคักตายักษ์เขี้ยวใหญ่เรือไปไปทางยิงใจละอาแบลงละลาเรียบแนวลาลาเรียบแนว
สอฤาษ
จริงี
หนวด
เจ้า พอตัวนี่นม
หอเสือดาวคะนอง
น้อง หอยใจบ้า อาตาจีลาย
รอจุรา
ซา
รอจุรา
กา
ข้าพยอง
หยง
ออ่าง
เออ งงตาหูตาโต
เย้จบแล้ว